สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือจะใช่หรือไม่ใช่ yes หรือ no โดยตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเอ่อของคุณจะได้ yes หรือ no นะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ เราเลือกสักกองหรือสองกองก็ได้นะคะ เอาที่คุณถ้ามีหลายคำถามก็ค่อยๆเลือกทีละกองแล้วกันนะนะคะ วิธีการเลือกก็แว็บแรกสะดุดตากองไหนก็ได้นะคะ ก็จะมีตัวเลือก หนึ่งถึงแปด นะคะ ถ้าเราเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคำตอบของคุณเนี่ยจะเป็น yes หรือ no นะคะ คุณได้ห้าถ้วยนะคะ มันเหมือนถ้าเป็นเรื่องเก่าๆนะคะ เดิมๆที่คุณต้องการนะ เหมือนอะไรที่มันไม่เคยได้อะเหมือนกับคุณพยายามที่จะกลับไปในรูปแบบเดิมจุดเดิมอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่ได้แล้วอะนะคะ เหมือนไพ่บอกว่าถ้าคุณอยู่กับที่คล้ายๆว่า มันเหมือนกับว่าถ้าฉันอยากจะอยู่ที่เดิมแล้วพยายามให้มันดีขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ได้ไหม มันจะทำได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานได้หมดเลยนะ ไพ่อย่าบอกว่าไม่ได้นะคะ แต่คำตอบของคุณก็คือ no นะ no ก็คือไม่ เพราะว่ามันมันมีอะไรที่ดีกว่ารอคุณอยู่ในวันข้างหน้า อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ คำตอบของคุณก็คือ ใช่นะคะ หรือ yes นั่นเองนะ แต่ว่าจะใช้เวลาหน่อยนะ สิ่งที่คุณรอคอยปรารถนาหรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านจะประทานให้คุณแต่ต้องใช้เวลานะคะ อาจจะนานกว่าที่คุณคิด แต่คุณต้องไว้ใจและวางใจเหมือนให้คุณเชื่อว่าสิ่งนี้จะเข้ามาสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโอกาสนี้ที่คุณรอคอยที่คุณเฝ้ารอเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะใช้เวลานานกว่าที่คุณคิดนะสำหรับกองที่สองเนี่ย นะคะ แต่ก็เป็น yes ใช่ก็ถือว่าดีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่สามนะ อ่าจะเป็นอันไหน อันนี้ก็คือเป็น no นะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจหรือ take action หรือทำอะไร ยังไม่ใช่จังหวะเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น no อยู่นะคะ no ในการตัดสินใจ no ในการ take action นะคะ คุณปล่อยวางจะดีกว่านะ ปล่อยวางไปก่อน ปล่อยไปก่อน อย่าเพิ่งคิดมากนั่นเองนะคะ กองที่สามก็จะเป็น no นะ มาดูกองที่สี่กันค่ะ ใครที่เลือกกองที่สี่นะคะ คุณจะได้ไพ่ yes หรือ no อืม ไพ่เนี้ย ถ้าแนะนำนะ ถ้าคุณเหมือนกับคุณก็ยังไม่ชัวร์เหมือนจิตคุณยังไม่นิ่งมากพอหรือเปล่า ทำให้แอนเห็น เอ่อ บางอย่างเลย แต่ถ้าให้แอนเลือกเนี่ย แอนคิดว่าน่าจะเป็น yes อยู่ แต่แค่ว่ามันดูเหมือนไม่มีทางออก ไม่มีหนทาง ไม่มี มันเหมือนกับคุณอาจจะดีลกับความรักหรือเปล่า ทำให้คุณคิดว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้ไง มันจะเกิดขึ้นได้ไง เหมือนคุณไม่มั่นใจไม่ชัวร์นะคะ แล้วไพ่นี้ก็เหมือนกับแบบว่าขึ้นอยู่ที่คุณด้วย ไม่ใช่ขึ้นที่ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่โชคชะตาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทางเดียวนะคะ ไพ่นี้ก็ยังคือ yes นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ yes นะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าใครที่เลือกกองนี้คุณต้อง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าในเรื่องของความรักคุณต้องเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาดี เหมือนคุณดีลกับใครสักคน บางคนอาจจะดีลกับหัวหน้าที่รู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ย ฉัน เขาชอบฉันไหม เขาเกลียดฉันไหมอะไรเงี้ย ก็คือครึ่งๆนะคะ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเขาชอบเรา เดี๋ยวเขาเกลียดเรา ก็คือถ้าเราเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย ก็สำหรับการที่เราดีลกับใครสักคนเนี่ย ก็ให้เราปล่อยไปก็ได้นะคะ เพราะว่า ถึงจะเป็น yes ก็จะมีอุปสรรคเยอะเลยทีเดียวค่ะ มันมีอุปสรรคเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของใครสักคนในเรื่องของความรักเนี่ย คุณรอคอยอยู่เนี่ย ก็ใช่นะ เหมือนจะใช่เขาคนนี้ แต่คุณต้องทำใจนิดหนึ่งว่ามันจะต้องให้เขาเป็นฝ่าย take action หรือให้เขาเป็นฝ่ายที่เปิดใจอะไรอย่างงี้นะ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็เป็น yes นะคะ ถ้าไม่ไม่ชัวร์อะไรก็ลองเลือกตัวเลขอื่นได้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่ห้าเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่ห้านะ yes หรือ no นะคะ อันนี้ก็คือ yes นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จะสมหวังนะ สิ่งที่คุณเคยอยากได้หรือคุณเหนื่อยกับอะไรมามากแล้วทำให้เห็นถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเปล่า ความพยายามของคุณอ่ะ มันคล้ายๆว่าความเชื่อของคุณ ความพยายามของคุณ ความอดทนของคุณ การทุ่มเทของคุณ มันจะทำให้เห็นผลสำเร็จ มันจะทำให้เกิดผล มันจะทำให้เอ่อเกิดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะ แอนคิดว่าใครที่ได้กองที่ห้าเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับคุณนะ แล้วก็สิ่งที่คุณถามเนี่ย มันก็คือใช่นะคะ มันก็คือใช่ เอ่อ มันก็คือใช่แล้วมันดีด้วยนะเนี่ย มันดีด้วย มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลโชคชะตาจะช่วยทำให้ เอ่อ คุณเห็นทางออก คุณมีหนทางทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ คือใครที่กังวลอะไรไม่มั่นใจอะไรเนี่ย ปล่อยวางได้เลย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ เหมือนคุณจะได้ อ่า สมดังปรารถนาของคุณในเรื่องที่คุณต้องการนะ ใครที่เลือกกองที่หกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ จะเป็น yes หรือ no นะคะ กองที่หกนะคะ จะเป็น no นะ no เพราะว่าใครที่ถามเรื่องการเงินการงานหรือความสำเร็จความมั่นคงหรือความชัดเจนเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มายังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้ก็จะเป็น no แบบชัดเจนเลย ยังไม่มียังไม่มีอะไรที่คาดเดาได้อะไพ่ของคุณอะคาดเดาไม่ได้ยังยังไม่ถึงเวลาด้วยล่ะ ยังไม่ถึงเวลายังไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์ได้นะคะ ถ้าคุณคิดอะไรเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นในแบบนั้น มันจะเกิดขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลองอ่าลองทำใจก่อนแล้วกันนะ ลองให้แบบว่าไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหมนะคะ ลองทำอย่างอื่นดูก่อนอะไรเงี้ยหาอะไรทำไปก่อนนะคะพลางๆ เพราะว่ากองที่หกเนี่ยยังเป็น no อยู่เลยนะคะ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเหมือนกับดวงคุณยังไม่ค่อยเปิดอะเรียกงี้ดีกว่านะคะ กองที่เจ็ดนะคะ ใครที่เลือกกองที่เจ็ดเดี๋ยวเรามาดูกัน คุณได้ไพ่ Empress นะคะ อืม ถามว่า yes no เนี่ย ค่อนข้างจะไปในทางที่ yes อยู่นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะอยู่ด้วยตัวเอง อยากจะมีความมั่นคง อยากจะมีความสำเร็จในด้านการงาน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย ใครที่แบบมาทางนี้โดยตรงอ่ะ คุณจะได้ตรงนี้นะคะ คุณจะเจอทางออก คุณจะเจอเป้าหมายใหม่ คุณจะเจอความสำเร็จ คุณจะเจอ passion นะคะ แล้วไพ่ก็ออกมา yes ด้วยนะดีนะคะ เหมือนกับคล้ายๆว่าอนาคตของคุณจะดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร ที่เลือกตรงนี้นะคะ เลือกกองนี้นะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จ หรืออาจจะยังไม่เห็นเป้าหมาย เดี๋ยวถึงเวลาคุณจะเห็นเอง คุณจะได้พบเจอเองค่ะ ถือว่าดี แล้วก็เป็น yes นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกองสุดท้ายเลยค่ะ กองที่แปดนะคะ ใครที่เลือกตัวเลขแปดนะ yes หรือ no นะคะ สามดาบออกมาให้ชัดเจนนะคะว่า no นะ ใครที่ดีลกับรักสามเศร้ากับคนที่เขามีเจ้าของ หรือคนที่เขายังไม่จบ หรือคนที่เขายังไม่เปิดใจ หรือคนสถานะทางไกลอะไรก็ตามนะ มีโอกาสที่ no นะคะ อาจจะเป็น no ในรูปแบบ no ไม่ใช่เขา no ที่เขาจะไม่ยอม take action มาหาเรา no ที่เขาจะไม่เปิดใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเหมือนจะผิดหวังนะ กองนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย กองที่แปด คุณจะผิดหวังนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะไม่ได้มาง่ายๆนะคะ มันจะ เอ่อ เหมือนกับคุณอาจจะต้องผิดหวังไปก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่ใช่เดี๋ยวมันจะเข้ามาเองนะ เพราะว่าไพ่เลขแปดมันเหมือน infinity นะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าคุณเจ็บแล้ว คุณ คุณเหมือนกับคุณรู้แล้วเขาไม่ยอมเปิดใจ คุณรู้แล้วว่าเขาไม่เคยรักคุณเลย แล้วคุณยังจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะไม่มีความสุข แล้วจะไม่เจอคำตอบที่คุณต้องการสักทีอะ คุณอยากจะให้มันเป็นใช่ มันก็จะไม่ใช่สักทีนะคะ ประมาณนี้นะ มันก็จะไม่ยอมเป็นตามที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองแปดนะคะ ก็คือ no นะ no แบบชัดเจนเลย ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะชัดเจนให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้า นะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า